เคยจินตนาการไหมว่ามีโลกอีกใบซ่อนอยู่รอบตัวเรา มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์มนุษยชาติได้ทั้งหมด นี่คือเรื่องราวของโลกที่มองไม่เห็น โลกแห่งจุลินทรีย์ ก่อนศตวรรษที่ 17 มนุษย์เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตมีเพียงที่มองเห็น แต่แล้วอันโตนี ฟันเลเวนฮุก นักประดิษฐ์เลนส์ชาวดัตช์ก็ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นส่องดูหยดน้ำ สิ่งสกปรก และพบกับสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วที่เต้นระบำไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ เขาเรียกพวกมันว่า Animalcules การค้นพบนี้สร้างความตื่นตะลึงและจุดประกายความอยากรู้ บังคับให้มนุษย์ต้องทบทวนความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับชีวิตบนโลก จากความพิศวงในตอนแรก เราได้เรียนรู้ว่าจุลินทรีย์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งแปลกประหลาด แต่เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย บางชนิดเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรง ขณะที่อีกหลายชนิดกลับจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา ช่วยย่อยอาหาร สร้างดิน หรือแม้กระทั่งผลิตยา การค้นพบจุลินทรีย์ได้พลิกโฉมวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และความเข้าใจในธรรมชาติ มันย้ำเตือนเราว่าสิ่งที่เล็กจิ๋วที่สุดอาจมีความสำคัญมหาศาล และโลกที่มองไม่เห็นนั้นเต็มไปด้วยความลับอันน่าทึ่งที่ยังรอการสำรวจไม่สิ้นสุด